สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเหรียญหลวงปู่สีวัดถ้ำบุญนาคมาแบ่งปันให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ อยู่ในกลุ่มของเหรียญยอดนิยมของท่านอีกหนึ่งเหรียญนะครับ รุ่น พรหมวิหารนะครับ เหรียญนี้มีประวัติการสร้างนะครับ เกี่ยวพันกับหลวงปู่ดูนะครับ ตามประวัติเนี่ยหลวงปู่ดูท่านรู้วาระว่า เป็นเป็นช่วงปลายนะครับ ช่วงปลายของหลวงปู่สีแล้ว ท่านเลยเร่งให้ลูกศิษย์นะครับ ลูกศิษย์เนี่ยมาขออนุญาตสร้างจัดเหรียญนี้นะครับ จัดสร้างเหรียญนี้ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เหรียญนี้ได้เพิ่งส่งประกวดเข้าไปนะครับ ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพระปั๊มนะครับ พระปั๊ม วิธีการ ดูนะครับ พระแท้เนี่ย มีอยู่สามขั้นตอนนะครับ หลักการดูนะครับผมก็ใช้ นะครับ การพิจารณาหนึ่งดูพิมพ์นะครับ ดูพิมพ์ ดูเนื้อ มวลสารของโลหะ แล้วก็ธรรมชาตินะครับ ฉะนั้นพระปั๊มเนี่ยเราต้องดูให้เป็นพระปั๊มนะครับ ดู ร่องรอยการวิธีการสร้าง ที่ถูกต้องนะครับ ที่เกิดตำหนิในพิมพ์นะครับ เหรียญรุ่นนี้มีทั้งหมดด้วยกันสี่บล็อกนะครับ ก็มีบล็อกธรรมดาบล็อกสอขีดนะครับบล็อกเงิน แล้วก็บล็อกหน้าสอขีดหลังเงินนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญบล็อกธรรมดานะครับ แต่ได้ความสวยได้ความสวยความสวยธรรมชาติเดิมๆนะครับ ผิวประหลอดเดิมๆพระไม่ได้ใช้เลยนะครับ เลยได้รางวัลจากงานประกวดนะครับ รางวัลที่หนึ่ง นะครับ ผิวประหลอด ขึ้นเต็มนะครับ เห็นลายมือไหมครับ เห็นเป็นลายนิ้วมือไหม อันนี้คือธรรมชาตินะ ธรรมชาติของ ของพระ อันนี้โดนโดนจากล้างน้ำยานะครับ น้ำยาละ ลมดำนะครับ พอล้างน้ำยาล้างเหรียญแล้วก็ อาจจะเกิดจาก ช่างนะครับ จับนะครับ มีลายนิ้วมือก็เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการการดูนะว่าธรรมชาติพระแท้เป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พระปั๊มนะครับ ก็ต้องดูให้เป็นพระปั๊มนะครับ ก็ต้องมี ร่องรอยการกระแทกปั๊ม มีเส้นเสี้ยนกระจายอยู่รอบรอบเหรียญนะครับ มีเส้นคมๆเส้นเสี้ยนนะครับ กระจายอยู่ตาม ตามผิวพื้นเหรียญนะครับ แล้วก็พื้นเหรียญเนี้ย พื้นจะดู slope ลงมานะครับ จะเป็นแอ่ง slope ลงมาถึงองค์พระนะครับ จากขอบขอบจะ ตั้งสูงหน่อยนะครับ ขอบสูง slope ลงมาเราก็ดูความคมชัดจากพระปั๊มนะครับ ต้องมีความคมอันดับแรกเลยพระปั๊มเนี่ย เส้นสายนะครับ เส้นเสี้ยน ตัวหนังสือยันนะครับอันดับแรกเราดูนะครับพิมพ์พระเราจำหน้าพระพิมพ์พระให้ได้นะครับ เส้นผมนะครับ คมมากเป็นเป็นเข็มเลยนะครับเส้นผม รอยย่นตรงหน้าผากนะครับ ตรงนี้มีเนื้อเกินเนี่ยนะครับเนื้อเกินตรงเนี้ยของบล็อกนี้นะ ส่องไปแล้วต้องคมนะครับคมเป็นแท่งเป็นเหลี่ยมเลยนะครับ คิ้วนะครับ ลูกตาเม็ดตานะครับกลมนะครับมีเส้นในตาจมูกเป็นแท่งนะครับคมนะครับเอกลักษณ์ของพระของหลวงปู่ศรีเนี่ย การแกะบล็อกพิมพ์หน้าท่านเนี่ยจะชัดเจนมากดูเป็นธรรมชาติดูคมมากเส้นสายนะครับในในการแกะบล็อกเนี่ยเหมือนพระ ผู้ที่มีพรรษาแก่นะครับก็จะมีร่องรอยของเหมือน พระ ที่มีใบหน้าที่ที่แก่ชรานะครับมีเส้นที่คมชัดหมดเลยพวกนี้ใช้เป็นส่วนประกอบในการพิจารณาได้นะครับเส้น ร่องแก้มเส้น ปากเส้นจมูกเส้นหูเนี่ยครับมีหมดเลยนะครับ ตัวหนังสือนะครับคมเป็นแท่งตั้งเก้าสิบองศานะครับ มีร่องรอยในการ แกะบล็อกนะครับ แกะบล็อกนะครับแล้วการกระแทกปั๊มนะครับมีขอบมีรอยขยื่นมีรอยขอบรอยเหลี่ยมไม่เห็นนะครับ เนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับเส้นคอนะครับกล้ามเนื้อริ้วจีวรนะครับมีมิติมีความคม นะครับแล้วก็ด้านบนนะครับตัวยันคมชัดเป็นแท่ง นะครับ หูเจาะ หูเจาะไม่กว้างนะครับจะดีกับห่วงนะครับไม่กว้าง นะครับ พลิกดูด้านหลัง โอ้คราบประหลอดไหมเต็มเลยด้านหลังนะครับ เจาะจากด้านหน้าหูเจาะด้านหลังต้องมีเนื้อปิ้น ปิ้นเกินตั้งนะครับเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับ มีเส้นเสี้ยนกระแทกนะครับมีเส้นเสี้ยนวิ่งให้เห็นนะครับเราลงกล้องแล้วนะครับ ขอบเหรียญลึกนะครับมีเส้นขอบด้านใน ตัวหนังสือตัวยัน คมชัด ตั้งเก้าสิบองศาเป็นเหลี่ยมเป็นแท่งนะครับ ทั่วเหรียญจะมีเส้นเสี้ยนนะครับตามตัวหนังสือตามตัวยัน แล้วเรามีเราจะเห็นเส้นนะครับเส้นยืดเส้นหดนะครับจากธรรมชาติของพระปั๊มนะครับที่โลหะมันเกิดความเครียดนะครับก็จะเกิดขึ้นตามตัวหนังสือนะครับมีที่เราเห็นเป็นซ้อนๆนะครับเป็นเงาๆเหมือนแรงเงานะครับ ดูตัวตัดข้างนะครับ พระสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับปีหนึ่ง หนึ่งกว่าๆนะครับ ตัวตัดจะเป็นตัวตัดแบบ ตัด ฉีกขาดครึ่งใบนะครับ ตัดฉีกขาดครึ่งใบ ส่วนด้านบนตัดขาดนะครับแล้วก็จะฉีกขาดเป็นเม็ดทรายเหมือนรากบัวนะครับ แต่จะไม่เสมอกันนะครับจะไม่เสมอกันทั่วเหรียญ กินลึกบ้างสูงบ้างต่ำบ้าง นะครับแล้วแต่ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาลงกล้องดูนะครับรายละเอียด อันดับแรกนะครับเรามาจดจำใบหน้านะครับพิมพ์พระก่อนนะครับ พิมพ์พระหน้าท่านเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างแบบนี้นะครับ ดูเส้นผมนะครับเส้นผม คมมากนะครับเป็นเข็มเลยนะครับเส้นผม เส้นหน้าผาก เส้นหน้าผากนะครับ เส้นหน้าผากมีคมนะครับเส้นหน้าผากคม เม็ดตากลมมากนะครับเม็ดตากลมคมนะครับ เส้นเปลือกตานะครับจมูกเป็นแท่งนะครับ ดูความคมนะครับ เส้นคอนะครับริ้ว พื้นเหรียญนะครับมีเส้นเสี้ยนกระจายสาดทั่วนะครับ ผิวตึง มีเส้นเสี้ยนนะครับทั่วเหรียญ ตัวหนังสือนะครับเห็นไหมครับมีเส้น ยืดเส้นหดนะครับ จากเกิดจากการกระแทกปั๊มนะครับ ตัวหนังสือนะครับ เป็นแท่งนะครับ ตั้งเป็นฉากเลยนะครับ มีร่องรอยกระแทก กระแทกปั๊มนะครับมีซ้อนนะครับ เป็นธรรมชาติของพระปั๊มนะครับ ดูความคมชัดของพื้นผิวเหรียญ ด้านหน้านะครับจะมีจุดให้พิจารณานะครับ อยู่ สองสาม จุดนะครับ นี่นะตรงนี้นะจะมีเนื้อ เกินนะครับจากในบล็อกนะครับตรงระหว่าง ตากับจมูกนะครับจะมี มีเนื้อเกินอยู่นะครับ เป็นก้อนหนึ่งนะ เป็นก้อนหนึ่งเหมือนเม็ดข้าวเล็กๆนะต้องคมนะครับส่วนเล็กๆเนี่ยต้องติดนะครับก้อนนี้นะครับ เนื้อเกินเนื้อเกินตรงนี้นะครับระหว่างจมูกกับคิ้วนะจะมีเส้นคมนะครับเนื้อเกินเป็นแท่งนะครับ อีกจุดนะครับ เนื้อเกินตรงหน้าผากนะครับจะเป็นก้อนคมๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็นะครับตรง บ่าหูนะครับตรงยันนะครับ ตรงยันตรงนี้ ตรงนี้นะครับช่วงปลายนะครับช่วงปลายยันนะครับ จะมีเนื้อเกิน เป็นเส้นนะครับเส้นขวางอย่างนี้เส้นหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับเส้นนี้นะครับ ใต้รูจมูกนะครับจะมีเม็ดเนื้อเกินอยู่เม็ดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับมีเม็ดหนึ่งนะครับเม็ดกลมๆเล็กๆนะครับอันนี้พลิกมาดูนะครับด้านหลัง หูเจาะนะครับรูหูเจาะเนื้อปิ้นตั้งอย่างนี้นะครับ บ่าเหรียญมีเส้นเสี้ยนวิ่งกระแทกนะครับวิ่งจากเกิดจากการกระแทกปั๊มนะครับ ตัวหนังสือนะครับ คมเป็นแท่งนะครับ มีเส้นยืดเส้นหดนะครับ พื้นผิวนะครับมีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับ ตรงนี้จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่เส้นหนึ่งนะครับ จากดอกจันนะครับวิ่งยาวๆลากไปถึงคำว่าธรรมนะครับ ต้องคมนะครับคม ขึ้นเป็นสันเป็นแท่งเลยนะครับ เห็นไหมครับเส้นนี้นะครับ เอียงหน่อยเราก็จะเห็นเหลี่ยมนะครับเห็นองศานะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ มีขีดออกมานะครับเส้นหนึ่ง เห็นไหมครับ คมๆเป็นเหลี่ยมเลยนะครับ เส้นตรงคำว่าพรมนะครับตรงรอเรือนะครับ ลากลากขึ้นมาชนขอบเหรียญนะครับเป็นเส้นเสี้ยนนะครับคมๆเป็นแท่งนะครับ เห็นไหมครับเส้นนี้นะครับ ตรงรอเรือนะครับ แล้วเราก็มาพิจารณาโค้ดนะครับ จริงๆพระที่มีโค้ดเนี่ย ก่อนอันดับแรกเลยเราดูโค้ดก่อนเลยนะครับ โค้ดจะตอกที่คอตรงนี้นะครับ ต้องมีธรรมชาติของพระที่ตอกโค้ดโลหะที่โดนตอกเข้าไปมีความคมลึกนะครับมีเส้นเสี้ยนนะครับ จะไม่ เหมือนพระเหมือนโค้ดที่หล่อนะครับเป็นเบอร์เบอร์นะครับตื้นๆเบอร์เบอร์นะครับมีความคมมีเหลี่ยมมีองศานะครับ มีเส้นเสี้ยน ในส่วนที่โดนตอกเข้าไปนะครับ ดูธรรมชาติเนื้อของวันวันณะของโลหะนะครับ พระเนี่ยเป็นพระปีลึกนะครับโลหะก็เป็นโลหะเก่านะครับมีการผสมกันนะครับ พื้นวันณะผิวของพระเนี่ยจะไม่เป็นสีเดียวกันเนื้อเดียวกันครับจะมีเหลืองอ่อนมีแดงบ้างเหลืองบ้างอ่อนบ้างแก่บ้างนะครับ เป็นธรรมชาติของโลหะเก่านะครับที่มาหลอมรวมกันแล้วมาปั๊มนะครับ ก็จะมีจุดด่างดำบ้างครับ และมีผิวนะครับผิวประหลอดขึ้นคุมชั้นบนนะครับ ด้านล่างบางบางจุดก็จะเป็น มีเม็ดจ้ำๆนะครับเป็นสนิมน้ำหมากขึ้นเป็นจ้ำๆนะครับเป็น จุดส้มๆนะครับ เป็นออกไซด์ของโลหะเก่านะครับ ถ้ามีทั่วเหรียญนะครับต้องมีทั่วเหรียญส่องไปต้องเจอ ธรรมชาติของ มวลสารหรือว่าเนื้อโลหะเก่านะครับ ผิวประหลอดนะครับขึ้นทั่ว มีแดงบ้างเหลืองบ้างเข้มบ้างอ่อนบ้าง ครับจุดด่างดำบ้างนะครับโลหะไม่เข้าพวกกันนะครับ แล้วก็ มีสนิมนะครับสนิมออกไซด์ ของโลหะนะครับ แต่ตรงนี้ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ถ้าส่องไปเราก็จะเห็นนะครับเห็นไป เนี้ย เส้นเสี้ยนนะครับเห็นไหมผิวโลหะก็จะมีเป็นจ้ำๆแดงๆเป็นสนิมออกไซด์นะครับ ที่เป็นด่างๆดำๆก็เป็นคราบประหลอดนะครับคราบประหลอด เส้นเสี้ยนเห็นไหมขอบเหรียญนะครับวิ่งเต็มเลย นะ ธรรมชาติโอ้เส้นผมนะ คมเป็นเข็มเลยนะเส้นผม เม็ดตาคมนะฮะคมคม รายละเอียดส่วนพวกนี้ธรรมชาติของพระปั๊มเนี่ยของเกมถอดมามันจะมันจะไม่มีความคมครับถ้าเรา เราเข้าใจเรื่องของความคม ของพระปั๊มนะครับเราก็จะแยกว่าความคมของเก๊กับของของแท้เนี่ยมันต่างกันยังไง ตัวตัดนะครับตัดฉีกขาดครึ่งใบนะครับแล้วก็ในร่องนะครับจะมีติ่ง เนื้อเกินอยู่สองติ่งนะครับ ชัดเจนนะครับนะฮะ ในร่องฮะสองติ่งนี้เห็นไหมครับคมนะครับคมเป็นเหลี่ยมเลยนะครับ ใช้เป็นจุดพิจารณาเก๊แท้เลยเลยครับ คร่าวๆนะครับโดยประมาณนะครับก็ประมาณนี้นะครับในการพิจารณาเหรียญนะครับเหรียญรุ่นพรหมวิหารนะครับ ของหลวงปู่ศรีนักถ้ำบุญนาคนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยจริงๆเดิมนะครับค่าประหลอดท่วมหน้าหลังนะครับ เหรียญที่ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันขออาราธนาบารมีของหลวงปู่ศรีนะครับ ปกปักรักษาเพื่อนๆนะครับให้แคล้วคลาดปลอดภัยเจริญในหน้าที่การงานและในชีวิตครอบครัวนะครับ สวัสดีครับ